สวัสดีครับพบกับร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชเช่นเคยนะครับผม มาดูสายพ่อบ้าน PPV กันบ้างนะครับจัดเป็นล้อขอบ 20 มาเจาะลึกกันครับผมโอ้โห CE 28 ขอบ 20 สี black chrome ครับ ล้อตัวนี้เป็นงาน SSW ราคาอยู่ที่ 24,000 บาทครับส่วนยางจะเป็น Sumax 265 50 20 ยางชุดนี้ราคาชุดละ 12,000 บาทครับผมพอใส่เสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้นะครับผมโอ้โห CE 28 สีนี้มันช่าง ดุดันจริงๆครับขั้นตอนการถ่วงล้อครับขับขี่ไปไม่มีสั่นขึ้นพวงมาลัยแน่นอนครับผม แน่นอนครับร้านเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับเช็ครั่วเช็คซึมครับก่อนออกเดินทางไม่มีรั่วซึมกลางทางแน่นอนครับผมโอ้โห สีมันได้ใจจริงๆดุดัน โหดจัดเลยครับลายนี้โอ้โห พอเราเช็ครั่วเช็คซึมแล้วเราก็ยกล้อขึ้นที่ตัวรถนะครับแล้วก็ส่วนคันนี้เป็นฝาครอบเบรก Brembo นะครับ Brembo แถมแถมกันไปครับของนิดๆหน่อยๆแถมได้ก็แถมกันไปครับทางร้านเราคุยง่ายครับผม ย้ำปอนครับเพื่อความปลอดภัยขับขี่ไปไม่มีล้อหลุดกลางทางแน่นอนครับผมแล้วก็เป็นขั้นตอนการตั้งศูนย์ครับร้านเราเต็มระบบครบวงจรครับมาที่เดียวจบที่เดียวนะครับผม พอเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนการถ่ายรูปครับจะได้มีรูปสวยๆไว้โชว์ Facebook โชว์เพื่อนๆโชว์สาวๆนะครับว่าครั้งหนึ่งได้มาแต่งรถที่ร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราช เบอร์โทร 0885958220 คิดจะแต่งรถคิดถึงอาณาจักรล้อซิ่งโคราช ภาคอีสานไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพฝากร้านไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม